ครับสวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีครับ FC สุขุสุขคนนะครับแล้วก็ผู้เขามาชมเขามาเบิ่งสุขุสุขคนครับผม ครับวันนี้ก็ได้ย้ายพ่อพลายนะครับ ออกจากกกลักเพราะว่า อยู่ทางกลางเว้นทางกลางคืนครับแล้วก็เฮ็ดให้แฉะนะครับพื้นที่แฉะนะครับเลยย้ายมาไว้ที่ต้นกระเดานี่ครับ ตอนนี้ก็ได้เวลาแล้วครับที่พาไปอาบน้ำนะครับผม อาบน้ำจักหน่อย เฮ้ย เฮ้ย โอ้ถูต้นไม้ครับพี่น้อง โอ้หมดมือเลย มื้อนี้มันอากาศดีครับ เดี๋ยวจะพาไปถูต้นไม้กันหน่อยครับจะกะจิเอาเข้าบ้านนะครับผม มา เอาทางนี้ทางนี้ออกนี่เลย
ไปถูต้นไม้ทางไหนคุณตา
มาฮะ ไม้นี่แหละ โอ้นี่ต้นดอกไม้นี่ลมแล้วนะ ไปถู เดี๋ยวมา น้ำก่อน มันสิเปียก คงใส่เสื้อผ้าวะเนี่ย มันจะมีโคน เป็นใส่เสื้อผ้าวะ เดี๋ยวให้ ถูทางพี่ก็เลย ถูทางพี่ เป็นมวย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 ถูทางพี่ก็เลย โอ้ยโอ้ยขอบคุณขอบคุณ เอ้าเออ จะบาดบ่ล่ะ เออคันเนื้อคันโต กินน้ำอยู่ครับผม นี่ก็ใกล้จังหวัดโดนตาแล้วครับอีกบ่กี่มื้อนะครับมื้อนี้ก็วันที่28 29 30 1 2 3 4ครับผมโอ้สิฮอดแล้วตัวนี้ไหม อีกบ่กี่มื้อก็สิฮอดโดนตาแล้วเด้อพี่น้อง ซึ่งเป็นประเพณีที่ ชาวซวยกล้วยเขมรนะครับ ที่ได้เซ่นไหว้บรรพบุรุษครับพี่น้อง อีกบ่กี่มื้อนะครับสิฮอดแล้วครับผม อีกบ่กี่มื้อสิฮอดแล้วโดนตาปีหนึ่งมีครั้งหนึ่ง สู่ปีก็สิมีไปพุ่นนะครับอำเภอขุขันธ์เพิ่นจัดเอาช้างแห่ เส้นโดนตาอย่างยิ่งใหญ่แต่ว่า2 ปีมาแล้วครับนี่ปีที่แล้วก็บ่ได้ไป ปีนี้ก็บ่ได้ไปนะครับเพราะว่า เนาะพี่น้องเนาะ เกี่ยวกับ โรคซาร์นี่แหละครับโรคโควิดนี่ เลยบ่ได้ทันได้ไปทางใดอยู่ ปีนี้ บ่มีงานเลยครับเงียบเลยครับบ่มีงานแห่งานหยังเลยครับผม ออกพรรษาได้2-3 มื้อก็สิฮอดงานกฐินเด้อครับผม โอ้ หางบ่ปลายครับนี่หักอยู่ครับ เดี๋ยวสิไว้ใส่ตะกรุดด้วยครับใส่ตะกรุดให้ พ่อแม่พี่น้อง FC นะครับที่เพิ่นสั่งตะกรุด สำหรับชุดแรกนะครับที่ได้เฮ็ดตะกรุดนะครับก็มี มวลสารแล้วก็มีลูกแก้วของปู่ฤาษีเกศแก้วนำครับ แต่ว่ารุ่น2นี่สิบ่มีเด้อครับลูกแก้วบ่มีครับผมเพราะว่า ได้เฮ็ดไปหมดแล้วนะครับตอนนี้ก็ยังเหลืออยู่บ่กี่ดอกดอกครับอันสำหรับรุ่นแรก ที่พ่อแม่พี่น้องอยาก ที่ได้ไปบูชานะครับก็สามารถสั่งจองมาได้ นะครับบ่หลายเหลือบ่หลายแล้วเด้อครับเหลือบ่หลายสิหมดแล้วนะครับมีอย่างอีกบ่กี่คนนะครับสำหรับรุ่นแรกที่มีลูกแก้วนำครับผม แต่ว่ารุ่นหลังๆนี่รุ่น2นี่สิมีตะกรุดแต่สิบ่มีลูกแก้วเด้อครับต่อไป เพราะว่าลูกแก้วหมดแล้วครับผม ลูกแก้วบ่มีแล้ว ไป สำหรับผู้ที่จองรุ่น2ไป เออที่ไหนนะ มา จองมาทางไอ้ คนเล็กก็ได้ด้วยครับ เพราะว่าเพิ่นเป็นผู้ส่ง สำหรับพ่อพ่อแม่แม่พี่พี่น้องๆหรือผู้เขาชมสุขุสุขคนนะครับ อ่ะบนมวยถู ถูก่อนถูก่อนมวยเฮ้ย ถูทั้งพุ่นเสือพาเพิ่น ถูก็ได้ เฮ้ยขึ้นมากินหนักนะ มาถูเลยถอย ถอยถอยถอย บ่ถูแล้วครับถูมัดมือแล้วมื้อนี้ ถูบ่เป็นหยังอาบน้ำให้จักหน่อย อ้าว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  เฮ้ย น้ำพอเย็นๆจักหน่อย ขอบคุณสุขุทุกคนนะครับสำหรับ พ่อพ่อแม่แม่พี่พี่น้องนะครับที่ได้สั่งจองนะครับตะกรุดไปนะครับ ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะครับ เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเฮ็ดอันใดไก่สมประกอบไปทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ แต่ว่าหนังประกำเนี่ยยังมีอยู่คือเก่าครับผม ตัวแทนของบรรพบุรุษหนังประกำเนี่ยยังมีอยู่คือเก่า แต่ว่าลูกแก้วนี่หมดแล้วตอนนี้ครับหมดแล้ว แต่ว่า ตะกรุดยังมีเหลืออยู่ครับมื้อเช้านี้ ควานเล็กมานับเบิ่งว่ายังเหลืออยู่ประมาณ 30 ดอกนี่แหละครับเหลืออยู่ประมาณ30ดอก สำหรับผู้ที่สั่งจองก็สามารถจองได้ครับผม โอ้โดนๆมีโอกาสนะครับเดินออกมา ถูต้นไม้ อาบน้ำเย็นๆสบายๆครับผม ไอ้เส้นหนึ่งครับผมนี่ หักครับอันนี้บ่ได้ขาด บ่ได้หลุดครับ หัก เราจะไปใส่ตะกรุด สำหรับผู้ที่ อยากจะได้ไปติดเนื้อติดตัวนะครับเป็นของสิริมงคลก็สามารถติดต่อสอบถามมาได้นะครับ ที่ ID LINE ก็ได้หรือทาง inbox นะครับ สั่งจองมาได้ครับผม มีบ่หลายครับมีบ่หลายรุ่นแรกมีบ่หลาย ต่อไปก็จะเป็นรุ่นที่สองครับผมรุ่นที่สองที่บ่มีลูกแก้วเด้อ แจ้งไว้นะครับรุ่นสองบ่มีลูกแก้ว ถ้ามีโอกาสได้ไปซอยงานเป็นอีกจังสี หามาอีกนะครับ แต่ว่าเป็นของปู่ฤาษีเกศแก้วพระฤาษีเกศแก้วนะครับ
เออ
สบายเวลา ฮ่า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  เออไป ไกไกไกพอแล้ว เนี่ย ถูก็ได้ตรงนี้ติดเชื้อ ติดเชื้อมา มา มา นี่เริ่มแห้งแล้วครับ เริ่มแห้งแล้ว เพราะว่าบ่ได้ล่ามหม่องเก่า ไปล่ามหม่องใหม่ หันมา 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 สวัสดีครับ FC ก่อนเลย สวัสดีครับ สวัสดีครับสวยๆ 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 สวัสดีครับ ขาด้วย ขา ขาด้วย ขาครับ ครับ ขาไม่ให้ดีๆเลยเป็นยัง ขาเลย ขา ขาครับ ครับ ครับ โอ้ ขี้แตกพร้อมพี่น้อง ให้เป็นขี้อยู่ข้างนอกก็ย่อมขี้ ต้องมาฉี่ข้างใน ครับผม จะไหนก็อย่าลืมครับ ฝากกดแชร์กดไลค์นะครับ กดซับสไครบ์นะครับ กดกระดิ่งกดติดตามเราด้วยนะครับ ช่องพลายหนุ่มเสกนะครับ ครับ หนุ่มเสกครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ มาเร็ว ขอบคุณครับ ครับ ครับผม ครับผม ฮะ ขามา